อยู่เมืองไทยเป็นคนสวย แต่พอมาเกาหลีเป็นนางแจ๋ว คือไม่ได้อยู่บ้านที่เกาหลี ยี่สิบห้า วัน ความรู้สึกคือฝุ่นเยอะไปหมด แล้วเรามันก็คนเป็นผู้ดีเก่า อยู่บ้านสกปรกก็ไม่ไหว นี่เป็นไงล่ะ เป็นคนรวยกลับชาติมาเกิด แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แม่ที่เมืองไทยจะบอกว่ารับมรดกพันล้าน เอาเป็นว่าก็เป็นนางแจ๋วต่อไป เพราะแม่ยังไม่พร้อมเปิดตัวเป็นมหาเศรษฐี พูดไปพูดมาเป็นเรื่องเป็นราว และนี่เข้าใจหรือยังว่าถ้าเมียอยู่ลุงเกาหลีก็จะรำคาญแบบนี้แหละ จะทำความสะอาดอะไรนักหนา นี่คือสิ่งที่ลุงพูด ก็เลยบอกว่ามันขีนหูขีนตาจ้ะ บ้านสกปรกนี่อยู่ไม่ไหวจริงๆ หมดเวลาไปเกือบสามชั่วโมงกับการทำความสะอาดบ้าน และสามชั่วโมงเพิ่งได้ครึ่งหลัง หลายคนจะคิดว่าผู้หญิงที่เก่งทำงาน หรือเก่งเรื่องธุรกิจนอกบ้าน จะไม่ค่อยเก่งเรื่องงานบ้าน อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่จ้า ตัวลิศนั้นทำได้หมดทุกอย่าง ทำอาหาร ทำงานบ้าน และทำงานนอกบ้าน ทำได้หมดและเก่งทุกเรื่อง ถึงได้มั่นหน้ามั่นโหนกตัวเองว่าถ้าใครได้ฉันไปเป็นภรรยา ผู้ชายคนนั้นโคตรโชคดีเลยค่ะ และต้องบอกว่าลิศเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบบ้านสกปรก ถ้าบ้านสกปรกนี่อยู่ไม่ไหวจริงๆค่ะ ส่วนลุงเขานั่งดูไปดูมา เขาก็เริ่มเกรงใจเรา ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันช่วย สรุปอ่าช่วยกันทำจ้า ทั้งที่ในใจลุงคงบอกว่าอีห่ากลับมาทำไม กลับมาแล้วกูไม่เคยได้อยู่เฉยๆ กลับมา